เห็นอยู่บ่จ้าปลาทูห่มผ้าด้วยพริกปลาทูราดพริก อ้ำสวัสดีจ้ามาพ้อกับช่อง MeYada_pagin แล้วเนาะจ้ามื้อนี้สิพามากินเมนูมีชื่อว่ามาม่าปลาทูราดพริกจ้า เห็นอยู่บ่จ้าปลาทูห่มผ้าด้วยพริกปลาทูราดพริกมาม่าปลาทูราดพริก รสชาติสิเป็นจั่งใดน้อมาลองกินเบิ่งปลาทูจ้าแต่ก็ต้องระวังก้างเนาะจ้าอุ๊ยเดี๋ยวเด้อจัดการกับเนื้อปลาทูนิดนึงราดพริกจ้าเป็นเมนูแบบว่าคิดเองอีกแล้วคลุกปลาทูให้เข้าแต่ก็ต้องระวังก้างเนาะจ้าโอ้โหเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวลองกินเบิ่งไปก่อนว่ามันเป็นจั่งใดอ้ำน้ำราดปลาทูเป็นแบบน้ำจิ้มสามรสแล้วจ้ะเข้ากันอยู่จ้ะอร่อยแบบแปลกใหม่จ้ะแซ่บแบบแปลกใหม่อุ๊ยบ่ถนัดเดี๋ยวขยับปลาทูกันจ้ะนี่ปลาทูตัวใหญ่บ่พริกปลาทูกันจ้าขูดเนื้อมากินกับมาม่าคลุกเดี๋ยวขูดทีเดียวดีกว่าปลาทูราดพริกเดี๋ยวขออนุญาตใส่มือดีกว่านะจ๊ะแป๊บหนึ่งดึงแบบว่าอันนี้เลยอะดึงเนื้อมันมาฉีกคลุกๆเลยนี่เด็กกลางก็เอาออกเดี๋ยวฉีกก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่งแล้วจะกินเทีเดียวเลยนี่ก้างมีไผมักกินหัวปลาทูอยู่บ่จ้าฉันกินบ่ค่อยเป็นเนาะจ้าหัวปลาทูบางคนก็แกะกินแบบเป็นทุกส่วนเลยอ่ะ เสียเวลาแกะนิดนึงนะจ๊ะ นี่บีบีนิดนึง ถ้าใส่มือเฮาก็สิฮู้เนาะจ้ะว่าก้างมันแบบ มีมากมีน้อย แต่ตอนเคี่ยวก็ต้องเคี่ยวให้ระวังเนาะจ้ะ เป็นเมนูที่แบบว่า ลองคิดว่าให้มันเข้ากันหรือเปล่า แบบบ่ต้องกินกับราดข้าวอะจ้ะ แต่มากินกับมาม่า มาม่าแบบแห้งเนาะจ้ะ เอาล่ะจ้า บ่ฮู้ว่าสุภาพหรือเปล่าวางแบบนี้ เดี๋ยวเช็ดมือแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะ เช็ดมือก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆว่าโอ้โห กว่าสิเห็นกิน เช็ดทำความสะอาด มาจ้า ลงมือกินเลยจ้ะ นี่เนื้อปลาทูฉีกใส่ แต่ก็ขอระวังก้างนิดนึง น้ำลายไหล เข้ากันอยู่จ้า น้ำพริกราดปลาทูหวานนะจ๊ะ หวานแบบสามรสน่ะ เข้ากันดีอะ ใช้ได้เลยเมนูนี้แบบว่า กินเนื้อปลาทู หรือว่าเสียวมาห่อผักกันเลยนะจ๊ะ กินได้อีกวิธีหนึ่งเลยอ่ะ กินกับแตงกวา เข้ากันเฉยเลยเมนูนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> พริกลงคอจ้ะ <coughs> เพื่อนๆแซ่บเด้อจ้ะ มากอ่ะ เพื่อนๆลองเอาแบบว่า คลุกกับปลาทูเบิ่งเนาะ อาจสิบ่มีปลาทูราดพริกนี่ก็ได้จ้ะหรือว่าเป็นปลาทูทอดหรือหยังลองเบิ่งเนาะจ้ะ แต่นี่ช่องMeYada_paginเห็นว่าเป็นปลาทูราดพริกแล้วก็เลยเลือกมาม่าที่แบบออกรสจืดๆเนาะจ้ะ ถ้าใคร มีปลาทูทอดหรือว่าอยากจะคลุกก็ต้องเลือกมาม่าที่มันมีรสชาติมากกว่านี้แบบว่า ลองแบบคิดไอเดียของเราเองอะผสมผสานอย่างที่เราอยากกินนะจ๊ะ โอเคอร่อยเข้ากัน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องนะจ๊ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพามากินเมนู คิดเองหรือว่าแปลกๆอีหยังอีกเนาะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย